สวัสดีครับ คลิปนี้มีเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เหรียญนำโชคนำชัยนะครับนี่สภาพพอสวยนะครับ จะเป็นเหรียญไข่ทรงใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อแพรนั่งเต็มองค์ ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ พุทธศิลป์สวยงามนะ ทันหลวงพ่อนะนะครับ ปี สี่สิบเอ็ด ด้านหลังใช้เป็นพิมพ์หนุมานนะครับ หนุมานนำโชคนำชัยนะครับ แล้วก็กำกับปีพศนะ สองห้าสี่หนึ่ง นี่เดิมๆนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะนะครับ พิมพ์ด้านหน้านะ เป็นหลวงพ่อแพรนั่งเต็มองค์แบบเนี้ยนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้นะ ผมเปิดไว้ร้อยแปดสิบ นะครับ ร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับ สายหลวงพ่อแพรไม่ควรพลาดนะนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานด้วยนะครับ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ นี่ เดิมๆสวยๆนะนะครับ ตรงหนุมานก็จะมีตัวอักขระนะครับ ออกแบบสวยงามนะครับ หนุมานนำโชคนำชัย หนึ่งแปดศูนย์ รวมส่งองค์ตามในคลิปเลย ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มีสมเด็จนะ สมเด็จนี้ไม่ทราบที่นะครับ สมเด็จนี้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกัน นะครับ นี่เจ็ดชั้นนะครับ เผื่อใครรู้ที่นะนะครับ เป็นพระบ้านพระเครื่องนะครับ เนื้อจะแห้งๆนะนะครับ สมเด็จเจ็ดชั้นหุงใบสีแบบนี้นะ นะครับ พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ สมเด็จนะครับ หลังเรียบแบบนี้นะ เนื้อจะออกเป็นโซน น้ำตาลเหลืองนะ เหลืองน้ำตาลแบบนี้นะ นะครับ มาลักษณะนะ เผื่อใครสนใจนะ เผื่อใครมีมุมนะครับ แบ่งหนึ่งร้อยแปดสิบนะ สมเด็จนะครับ ใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ องค์ตามในคลิปทุกองค์เลย โอเคครับ